สรุปมันเป็นขนนกหรือขนตูดกันแน่วะเนี่ยแม่งเอ้ยออกยากชิบหายเลย ฮะมันเป็นขนนกหรือว่าขนตูดกันแน่หืม หืม มันเป็นชื่อจี้ใหม่ไปขนตูดไอ้ห่า ออกยากเหลือเกิน เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับ อยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับโอเคครับผม แล้ววันนี้เป็นอีเวนต์เข้ามาใหม่นะครับอีเวนต์ที่เครื่องรางนะครับ เรืออวกาศโล่นะครับแล้วก็ หลุมดำย้าย Dimension นะครับ อันนี้คือชื่อใช่ไหมหลุมดำย้าย Dimension นะครับอืมโอเคนะฮะ มีมาสองจี้จี้ใหม่นะครับโอเคเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อืมมีมาสองจี้ไม่มีเลหลังเลยเหรอ อ๋อไม่มีไม่มีจี้เลหลังเลยนะครับ อืม โอเควิธีการตามหานะครับผม ใช้ S โล่สุดแกร่งนะครับสี่ชิ้นนะครับแลกเป็น S บวกนะครับแล้วก็ หลุมดำซูเปอร์นะครับสี่ชิ้นแลกเป็นหลุมดำ Dimension นะครับอืมโอเค เขาน่าจะตั้งชื่อว่า Dimension หลุมดำน่าจะเท่กว่านะ Dimension หลุมดำอืมผมว่าน่าจะดีกว่านี่หลุมดำย้าย Dimension อืมโอเค เอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อถ้าเกิด S เกินก็สามารถแลกออฟเพิ่มได้นะครับใครใครมันจะมี S เกินวะใครมันจะส้ม ส้มดีขนาดนั้นดวงดีขนาดนั้นวะ แลกได้ S เกินนะครับผมอืม หรือว่าคนที่ไม่ต้องการทำเว้นนะครับข้ามเว้นแล้วแบบรวมรวมรวมมาแล้วได้เป็น S แล้วก็มาแลกก็ได้เนาะเออน่าจะ feel นั้นนะครับ วิธีการตามหาเราต้องใช้ เรืออวกาศสีดำนะครับอ่า สองจี้เนี่ยมันใช้เหมือนกันนะก็คือ A บวกเรืออวกาศนะครับ ที่จำเป็นนะครับที่ต้องตามหาแล้วก็ ขนนกโลกมืดนะครับสามชิ้นนะครับผมอืม ต้องใช้ A ขนนก สิบสอง สิบสองชิ้นนะครับใช่ไหมสามสิบสองนะสิบสองชิ้นนะครับแล้วก็ A บวก แปดชิ้นนะครับอืมโอเคนะครับแล้วก็มีซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์นะครับก็จะเปลี่ยนเอ่อคือปกติมันจะมีแค่นี้ใช่ไหมครับมีโล่สีทองขึ้นมาแบบแบบใช่ไหมครับแต่ว่า Dimension อันนี้มันจะเป็นเปลี่ยนสีรูปลักษณ์นิดนึงแล้วก็เอ่อ ไหนวะ มีแสงสายฟ้าเนี่ยครับเห็นไหมมีสายฟ้าวุบวับวุบวับขึ้นมานะมันก็เท่กว่าเดิมนะครับ เพื่อความเท่อย่างเดียวนะ skin เนี่ยไม่ได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้นะครับอืม โอเคตรงนี้ก็สมมติว่าเรารวบรวมขนนกได้สี่ชิ้นเราก็เอามาแลกกล่องได้นะครับ A บวกด้วยนะครับทุกครั้งที่สะสมสองชิ้นก็แลกได้นะเดี๋ยวมาดูกันว่าอันนี้ได้อะไรนะครับตัวส้มเครื่องรางโจมตีนะฮะ มีรองเท้าโล่มีแปนเรือวาร์ปนะครับแล้วก็หมวกไทเทโอเคครับ อืม ผมมีหมดแล้วนะนะครับ มีหมดแล้วจริงๆนะครับผม หรือว่ายังไม่มีวะ มีหมดแล้วแหละทำไมมันไม่ขึ้นว่ามีอยู่อ่ะ เออแปลก ก็อันนี้นะครับ สวิตพอทัชเหรอสวิตพอทัช อันเนี้ยผมยังไม่มีนะ ผมอยากได้อันเนี้ยอันเดียวเลยนะครับผม ถ้าถ้าเกิดเปิดได้นะครับ อืม ก็เดี๋ยวดูอีกทีครับ ถ้าเกิดมี A บวกเกินมานะ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ อะไรอะรางวัลชนะ ถ้าเล่นชนะเราก็จะได้มาใช่ไหมครับ ก็เอามาแลกออฟได้เนาะ โอเคครับ อืม ออฟตรงนี้สามารถไปดูในที่สมุดภาพนะครับ ที่เครื่องรางนะครับ เข้าไปดูได้นะ ความสามารถเสริมนะครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าออฟอะไรทำอะไรได้นะนะครับ โอเค ก็มีกิจกรรมเล่นตรงนี้นะครับ มาเล่นกันด้วยนะครับผมนะผมเล่นเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะเอากล่องเครื่องรางมาสุ่มนะครับ อ่า นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูความสามารถกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ความสามารถนะฮะ ที่เครื่องราง ใหม่ โอเค โอเคครับ เอ่อ ผมดูอันธรรมดาแล้วกันนะครับผมนะ เออ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันเท่ากันเลยนะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ มันเส้นมันผมว่ามันเปลืองนะครับผม มันได้แค่ความเท่อย่างเดียวนะครับ อืม ผมว่าผมไม่เติมดีกว่านะแต่ถ้าเพิ่มเปอร์เซ็นต์ผมก็คงจะเติมอยู่แล้วแหละนะครับ โอเคครับ มาเรามาดูความสามารถกันเลยนะครับ เริ่มจากหลุมดำย้าย dimension ก่อนนะครับ เมื่อก่อสร้างหรืออัปเกรดนะครับ หรือตกแรงม้าของตัวเอง โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้งหลุมดำนะ แล้วก็เมื่อตกแรงม้าของฉัน หรือก่อสร้างโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายทันทีไปยังพื้นที่หัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับ เอออันนี้ผมว่าดีนะครับ ดีมากเลยนะฮะ ผู้เล่นใหม่ก็หาได้นะครับ ถามว่าจำเป็นไหม ผมว่ามันก็จำเป็นระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าแบบว่า ไอ ดี ใครยังไม่มีหลุมดำเลยอะครับ อันนี้คือมีประโยชน์มากเลยนะนะครับ ดีมาก อาจจะดีกว่ารุ่นก่อนๆด้วยก็เป็นได้นะครับ เพราะว่ามัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ย้ายไปยังพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษนะครับ อืม ทำให้เราเนี่ย เอ่อ เป็นไง สามารถ วิกได้ไวขึ้น เคลื่อนไหวได้ไวขึ้นนะครับ หรือว่าจะคอมโบกับ แรงมาร์คเพื่อเรียกฝ่ายตรงข้ามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าตรงนี้ดีนะนะครับ ดีอยู่นะฮะ อืม เป็นจี้หลุมดำ support ได้เยอะเลยนะครับ ก็ทุกครั้งที่เราก่อสร้างนะฮะ หรือว่าตกแรงมาร์คก็จะติดตั้งหลุมดำให้เลยนะครับผม ผมว่าดีอยู่นะ ใช้ได้นะครับ อันนี้น่าสนใจมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำแน่นอนนะจี้เนี้ยนะครับ ไปดูจี้หนึ่งครับผม ถ้าจี้นี้ดีก็นะเหมาสองจี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เป็นเรืออวกาศโล่นะครับผม อืม โอเค ความสามารถก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชาร์จโล่ เปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่เยอะอยู่นะ สูงสุดสองขั้นนะครับผม อืม โอเค เมื่อไหร่มันจะมีสิบขั้นทันทีครับ ชาร์จโล่สิบขั้นนะครับผม รับรองเทพแน่นอน ไม่มีวันตาย <laughs> ชาร์จโล่สิบขั้นนะครับผม อืม เมื่อตกพื้นที่ของฉันโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทางที่คูณ แล้วก็คูณสองคูณสี่คูณแปดเหรอ ในพื้นที่ทั้งหมด อืม มันเหมือนจะดีนะนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบก่อสร้างมาให้เราในตัวนะครับ มันเป็น จี้ support ที่ support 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 อีกทีหนึ่งนะครับผม เออ นะฮะ ถ้าใครที่ไม่มีโล่เลยใน ไอ ดี นะครับ ไม่มีจี้ชาร์จโล่เลย ก็หาจี้นี้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะมันชาร์จโล่ให้นะครับ แล้วก็คูณเมืองให้ด้วยนะครับ แต่สำหรับคนที่มีโล่อยู่แล้วนะ มีรองเท้าโล่แล้ว มีแปนอวกาศเรือวาร์ป ไม่ใช่ แปนอวกาศ แปนยานนะครับ แปนยานคูณเมืองแพงตรงเนี้ยมีแล้วก็ไม่ต้องหาก็ได้นะครับ อืม นะฮะ เพราะว่ามันไม่ ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ผู้เล่นใหม่ข้ามไปก็ได้นะจี้เนี้ยนะครับ เพราะว่าเอามาเนี่ย เราก็สมมติเราไม่มีความสามารถสร้างเมืองอ่ะ มันก็ใช้ไม่ได้นะครับ เอ่อ มันใช้ได้ก็ต้องไปพึ่งจี้สร้างเมืองนะครับ แล้วก็มาตก landmark ตกพื้นที่ชาร์จโล่อย่างนี้นะครับ เราถึงจะคูณแพงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นจี้เนี้ยเราก็ต้องมีจี้สร้างเมืองถูกไหมครับ นะฮะ เพราะฉะนั้น เอ่อ ผมว่ายังไม่จำเป็นเท่ากับจี้นี้นะครับ นะฮะ จี้นี้จำเป็นกว่านะครับ เพราะถ้าให้เลือกนะ สองจี้นี้เอาอะไรดีนะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะครับ หลุมดำย้าย ดิเมนชัน นะครับ อืม ผู้เล่นใหม่ก็หาได้นะครับ มันก็จำเป็นอยู่นะนะครับ โหดอยู่นะที่เนี้ยนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ ทั้งสายวิกสายลมเล่นได้ด้วยนะครับ อืม เล่นกันได้หลายตัวด้วยนะ ตัวนี้ผมว่านะ จี้เนี้ยดีครับ โอเค ตรงนี้ผมคงข้ามนะครับ เนี่ย ผมคงไม่ ไม่ ไม่ทำนะครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไงดีอะ มันเหมาะสำหรับคนที่มีเพชรเยอะ <laughs> นะครับ มีเพชรเยอะ เก็บสะสมอะไรเงี้ย แล้วก็รอการ์ดเข้ามานะครับ รอการ์ดเข้ามาแบบสร้างเมือง แต่ว่ายังไม่มี เอ่อ ความสามารถคูณเมืองชาร์จโล่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ค่อยเอาจี้เนี้ยไป support ใส่ได้นะฮะ ซึ่งตอนเนี้ยเราไม่ได้จำเป็นถึงขนาดต้อง ใช้จี้นี้เลยนะครับผม อืม ผมว่าเอาไว้ก่อนนะครับ เอาอันนี้ดีกว่านะครับผม ไว้ถ้าเกิดมันมีการ์ดที่สร้างเมืองอย่างเดียว แล้วขาดการชาร์จโล่ขาดเมืองแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ค่อย ค่อยมาหาเลยหลังก็ได้นะครับ อืม เพราะว่ามันจะเปลืองช่องเราอะนะครับ เราจะใช้ combo กับจี้อะไรสร้างเมืองอะนะครับ เที่ยวเราเอาจี้เป็นแบบชิ้นเดียวดีกว่านะครับ คือสร้างเมืองด้วยแล้วก็ชาร์จโล่ด้วย หรือว่าสร้างเมืองแล้วคูณแพง เช่น เอ่อ เป็นอวกาศอะครับ อ่า แบบเนี้ย เนี่ย ถ้าแบบเนี้ยมานะ หาแบบนี้ดีกว่านะครับ อืม มันไม่สร้างเมืองให้นะครับ โอเคนะครับผม เข้าใจตรงกัน เอาละ เอ่อ เดี๋ยวดูร้านค้าก่อนนะครับ มีอะไรบ้างนะครับผม อืม มี skin มาขายนะครับ มี S ไหม S S มีไหม วัตถุดิบแบบเลือก เอส หนึ่ง เหรอ นี่ครับ เติมอันนี้ก็คือจะได้ ได้ S เลยนะครับผม อืม โอเค ราคาเท่าไหร่ดูแป๊บ มีลูกบาศก์แบบเลือกด้วย ราคาเท่าไหร่แป๊บหนึ่งนะครับ เช็คก่อน เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท โอเคครับ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า บาท ได้วัตถุดิบลูกบาศก์แบบเลือกมาหนึ่งชิ้น คือได้ เอส หนึ่งชิ้นนะครับผม ผมว่ามันไม่ต้องถึงขั้นเติมแบบนี้หรอกครับ มันแพงเกินนะครับ อืม อ๋อ มีแพ็กเกจพิเศษมาด้วย มีเพชรด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มีออฟด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน เอ่อ ทุ่มหนึ่งแล้วกันนะฮะ ทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเขาเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้นะครับ แพ็กเกจตรงนี้นะครับผม อืม โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะประมาณนี้แหละ โอเค เอาละครับ มา เดี๋ยวผมมารับเพชรก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าได้เพชรมาเท่าไหร่นะครับ วันนี้ วันนี้ เอ่อ ครบสัปดาห์ด้วยนะครับ อ่า ได้มาหกร้อยสี่สิบนะครับผม หกร้อยสี่สิบ เพชร โอเค ก็ได้อยู่ครับ หกร้อยสี่สิบ เพชร ใช้ หกพัน อะ <laughs> นะ ปิดเว้นเนี้ยนะครับ มีอะไรอีก อ่า มีนี่ครับ รางวัลชดเชยปัญหา Evo Dailist นะครับ โอเค รับมาเลยครับผม เอ่อ อันนี้รับมาเลยครับ โอเค ธงอันนี้รับมาเลยนะฮะ โอเคครับผม เอาล่ะ ทีนี้มัน ผมเห็นแวบๆนะ รู้สึกว่าวันนี้วันที่สิบสองนะครับ เขาจะแจก นี่ไงนะครับผม ไอเทมชดเชยปัญหา ตัวละคร Evo Dailist ค่ะ นะครับ ลูกบาศก์ชดเชย Evo โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันตอนหนึ่งทุ่มแล้วกันครับ เดี๋ยวดูว่าจะเอาการ์ดอะไรกันดีนะครับผม เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งเดี๋ยวผมมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เราเจอกันก่อนนอนครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวผมขอ อ่า รับลูกบาศก์มาก่อน นะฮะ อืม โอเค เรียบร้อยนะฮะ มา เรามาสุ่มกันเลยครับทุกคน มา เปิดกันเลยครับ นี่ ดูว่าจะได้ไหมนะครับ ของฟรีครับ เปิดของดองก่อนนะครับผม ของดองได้หรือเปล่า โอ้โห ยังไม่มาเลยนะครับ มา อันนี้ อันนี้คือของขวัญนะครับผม ของขวัญที่ว่าเล่นภารกิจได้มานะครับ คิดได้ขนนกมาแล้วนะฮะ เอ บวก โอ้โห นึกว่าจะได้นะครับ ยังไม่มาเลยนะครับ แป๊บนึง เอ่อ มายัง โอ้โห เอ บวก แต่ว่ามันไม่ใช่ในอีเวนต์นะครับ อื้อหือ แม่งไม่มานะครับผม โอเค เปิดต่อเลยครับ A ครับ เป็น A นะครับ A นี่ก็ A อีกแล้วนะครับ อีเวนต์มาไหม อีเวนต์ โอ้โห ขอละ ของฟรีจะมาให้เลยเหรอ ฮะ กล่องดองของฟรีจะไม่ให้อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมรีแป๊บนึง ผมรีแป๊บนึง รี รีก่อน รีก่อน ไม่เป็นไร ผมเปิดแม่งหมดแล้วเนี่ยนะ ผมมีเยอะนะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ มันต้องได้บ้างแหละนะครับ มีตั้งกี่กล่องไม่รู้นะครับ ประมาณ ยี่สิบ กล่อง สามสิบ กล่องได้เปล่าไม่รู้นะฮะ เออ เยอะอยู่นะ ผมเก็บดองไว้เยอะอยู่นะครับ ตั้งใจเอามาทำเว้นนี่แบบห้ากล่องครับ มาดูกัน เออ เอส มาว่ะนะครับ นี่ไงมาแล้วครับ นี่โบกันน็อกนะ ไม่ใช่ครับ นี่ขนนก อันนี้ครับ โฟกัสตรงนี้ครับ โอเค มาต่อครับ นี่ห้ากล่องเหมือนกันครับผม มา เอส มาอีกแล้ว จังหวะนี้ปุ๊บ A บวกมาแล้วครับ โอเค สวยครับผมนะฮะ ได้ A บวกกับ A มานะครับ จากของฟรีนะครับผม มาเปิดต่อ เอ่อ อันนี้เมื่อกี้ครับ อันนี้มันลูกบาศก์ เอ้ย ไม่ใช่ มัน A จี้แสงสว่างนะฮะ มาต่อครับ มีอีกไหม มีอีกไหมขอเถอะอ่ามาอีกแล้วครับ สวยครับอันนี้เป็น เอส ไม่เกี่ยวนะครับอืมหมวกกันน็อกหิมะไม่เอา โอเคครับอันนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมครับห้ากล่องครับผมติดหรือเปล่าไม่ติดครับอันนี้ ง่อยแดกแล้ว อืมมาต่อครับต่อ ปึ๊บโอเคไม่มา <laughs> นะครับ ก็ยังไม่มา มีอีกไหมกล่องเอ้ยมันต้องมีดินะครับมีมีเยอะผมจำได้ผมเก็บไว้เยอะนะครับ เกือบเดือนเนี่ยนะผมข้ามจี้เว้นเว้นจี้มาเยอะเลย <laughs> นะครับหลายเว้นจัด โอเค ไม่มาเลย ไม่มาเลย <coughs> ไม่มาหรอ อือหือ ไม่มาจริงดิ บีวะ ขอเถอะขอเถอะของฟรีมีแค่นี้หรอ ให้ให้ A ขอนนกมาสองชิ้นแล้วก็ A บวกชิ้นหนึ่งแค่เนี้ย ของฟรีเก็บมาตั้งเยอะไม่มีหรอ ฮะ ขอหน่อยขอหน่อย ไม่มาเลย โอ้ ช้างมาทำไมเนี่ย การกล้วย เอ็ดน้ำหอมมาทำไม เก่าไปแล้วโอ้โห ไม่มาเลย โหนี่กดรัวๆแล้วเนี่ยเมื่อยมือแล้วยังไม่มาอีกเหรอ ถามจริงเฮ้ยให้บ้างดิ ให้แค่เนี้ย ให้แค่เนี้ยอะไรวะ หมดแล้วนะ หมดแล้ว เฮ้ยทำไมชื่อเราขึ้นวะชื่อมันเลหลังเหรอ นะครับ ชื่อเรามันชื่อเลหลัง <laughs> คุณคิดได้ไงว่าชื่อเลหลัง <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อมันดีเลย์นะครับเออดีเลย์ไม่ใช่เลหลังใช่ไหม <laughs> ชื่อเลหลังใช่ไหม พูดเองขำเองซะแล้วนะครับไหนใครขำคอมเมนต์บ้างนะครับช็อตเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ใครขำคอมเมนต์บอกมาเลย <laughs> นะครับเขาเรียกว่าชื่อดีเลย์นะครับไม่ใช่ชื่อเลหลัง <laughs> เออ โอเคมาต่อครับ ไม่มาเลยเหรอ โอ้โหถามจริงนี่เปิดเยอะแล้วนะกล่องดองเปิดเยอะมากนะครับ โอ้โหมันจะงกไปไหนวะเนี่ย คลิปนี้อ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ ใบประกาศจับ ห้าสิบรับแรงมาโอ้เมื่อจากซอมบี้โดด้านซอมบี้เหรอด้านซอมบี้มันยกเลิกไปแล้วไม่เหรอวะ ยังมาเล่นอีกเหรอซอมบี้อ่ะ โหพูดแล้วคิดถึงเลยอ่ะ พูดแล้วคิดถึงในด่านซอมบี้นะครับ อยากกลับไปเล่นอีกอ่ะฮะ มาอีกแล้วเหรอ ใบประกาศจับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับบัตเบิร์ดอะไรวะ โจมตีราชาซอมบี้ครับ เฮ้ย โอ้โหเป็นจี้แลแล้วมั้งเนี่ยจี้เล่นในด่านนะครับผม เอออันนี้อะไรอ่ะ เทศกาลสงกรานต์รับไปเลยครับรออะไรอ่ะสองร้อยเออ โอเคหมดหรือยัง คลิปนี้มันก็จะนานหน่อยนะครับผมนะก็ ช่วยกันดูหน่อยแล้วกันนะครับช่วยดูหน่อยนะครับผมเออ แล้วเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าเพิ่งทิ้งผมไปนะฮะ โอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าได้อะไรมาบ้างนะครับผมอืม เดี๋ยววะ อันนี้อันนี้ โอเคครับเออจะของฟรีนะได้ A มาครบชุดนะครับผมครบชุดนะฮะไม่ใช่ชุดนะครับครบชุดสามชิ้นนะครับแล้วก็ A บวกหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าถือว่าดีอยู่นะครับนะไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับเราเริ่มจากประมาณนี้นะครับนะโอเค ลุยกันเลยครับ โอเค มา เปิดกันเลยครับผม ดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ A บวกหนึ่งชิ้น A บวก ยังไม่มายังไม่มานะครับ ยังไม่มา มายังมายัง มายังยังไม่มานะครับผมมีอยู่สามหมื่นสามนะครับผมปิดที่สามพันเก้าได้ไหมนะครับ ปิดที่สี่พันน่ะได้ไหมสี่พันปิดเลยนะขอร้อง สี่พันปิดไปนะครับ สี่พันปิดไป แต่จังหวะนี้มันยังไม่มาเลยเงียบกริบ มาแล้วครับผม A บวกโอเคจบครับ นะฮะสวยครับอันที่แรกเลยครับแรกเพื่อเป็นเอ่อสิริมงคลกับชีวิตก่อนนะครับผมนะเวลาแลกดูให้ดีนะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าแลกผิดก็คือโคลจี้นะครับ เอ่อเราต้องการ หลุมดำ dimension นะครับก็ต้องเป็นหลุมดำนะฮะอันนี้นะครับผม คือคือแลกผิดนี้ต้องทำใจนะฮะวันโคลจี้กันนะครับเอาละมาต่อกันเลยครับ เรามาต่อกันเลยดีกว่าครับผมนี่เปิดแม่งนี่แหละ โอเคไปลุยครับ มันคะแนน lucky ผมจะเต็มนะ อืมผมเคลียร์คะแนน lucky ก่อนแป๊บ มีไหม A มีไหม A อ่ะขอ A มาได้ไหม A ขอนนกอะ A ขอนนกขอนนก อืม ขอนนกไม่มีว่ะ ขอนนกโอ้โหไม่มา A บวกก็ได้ โอ้โห มายังยัง ขี้งกเกิน โอ้โห S ได้ S ในตำนานมาอีกแล้วเดินถอยหลัง มาต่อกันเลยครับ ปึ๊บ มายังมายัง โอ้โหยังไม่มา ขอละเอ้ยมาแล้วโอ้โหเป็น A บวกแต่ว่าไม่ใช่นี่ไง โอเคครับ A บวกมาหนึ่งนะครับ อืม นี่ก็ขาดขนนกอย่างเดียวครับขนนก ขนนก ปึ๊บไม่มา โอ้ มาแล้วไม่มา ได้ไงวะ โอ้โหขนนกไม่มาเลยอะ ถามจริง ใช้ตั้งสิบสองชิ้น โอ้โห นี่ครับ A บวกครบแล้ว แต่ว่า A ยังไม่มาเลยครับ โอเค A มาแล้ว A อีกสองชิ้นครับ โอเค สวยครับผม อีกชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งแลกได้ครับ โอ้โห นะครับ อึ๊บ ยังไม่มา ขาด ขาด ชิ้นหนึ่งได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ A บวกมาอีกแล้วนะครับ โอเค โอเค เต็มอีกแล้วนะครับ มา A มา A ขนนกมา ขนนก เร็ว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  ออกหน่อย ออกหน่อย จะได้เอาไปแลก S ชิ้นที่สองแล้วเนี่ย เร็ว เฮ้ย โอ้โห ได้ A บวกจากคะแนน lucky โอ้โห อวยว่ะนะครับ อย่างนี้จะอวยแล้วหรือเปล่านะครับ ดวงดีจัดเลยนะครับ จากคะแนน lucky ได้ A บวกมา ดีมากเลยนะครับ สวยครับสวย โอ้โห ค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อยนะครับ ค่อยมีไฟหน่อยนะครับผม อืม มา ต่อเลย ขาด A ใบเดียวเนี่ย ผมแลกได้แล้วเนี่ย แลก A ชิ้นที่สองได้แล้ว ยังไม่มาอีกเหรอวะ โอเค อ่าหมดแล้วเนี่ย ต่อต่อครับ ต่อต่อ เหลือสองพันหกครับตอนนี้ สองพันหกแล้วนะครับ อ่า ดูว่าจะปิดไหม สี่พัน ผมตั้งไว้ สี่พัน นะ เออ มาเถอะ A อ่ะ A ใบหนึ่ง เร็ว เออ โอเคครับ แลกได้แล้วนะครับผม แลกได้แล้ว สวยสวยสวย นี่ครับผม อย่าแลกผิดนะ หลุมดำนะครับ หลุมดำ โอเค สวยครับ ทีนี้ผมมี A บวกสองชิ้นเลยนะครับ เนี่ยขาด ขาด A สามชิ้นนะครับ จะแลกได้ชิ้นที่ ชิ้นที่สามนะครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราขาด S อีก เอ่อ สองชิ้นนะครับ อืม ไป ต่อครับ ต้องการ A อย่างมากเลย A โอเค A มาหนึ่งแล้วครับ ก็ขาด A อีกสองนะครับ จะแลกได้ S ชิ้นที่สาม มา ยังไม่มาเลย ยังไม่มาเลย มาหน่อย มาหน่อย A A คอนน็อก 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 มาแล้ว คอนน็อกมาแล้ว สวยครับ อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง ขอละ อีกชิ้นหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่ง เร็ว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  เร็ว เร็ว เออ มายัง ไม่มา ทำไมขอนนกมันออกยากจังวะ นะ ผมว่าขอนนกออกยากมากเลยอ่ะ อืม ดูว่าคะแนนลัคกี้รอบนี้ได้เปล่านะครับผม ของจากอีเวนต์นะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ ลองดูแล้วกัน มา โอ้โห ยังไม่มาเลย อืม ยังไม่มา ปึ๊บ ก็ยังไม่มา โอ้โห จะบอกนะว่ารอบนี้คะแนนลัคกี้ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้ของในอีเวนต์เลยเหรอ ผมเหลือพันหกแล้วนะตอนนี้เนี่ยเหลือพันหกแล้วนะครับ อืม ตั้งเป้าไว้ไม่เกินสี่พันน่ะ ออกมาไม่รู้ เอมาเถอะ โอ้โห ไม่มา ถามจริง โอ้โห นี่บีล้วนโอ้เต็มจนได้ เต็มเฉยเลยอ่ะ เอมาหน่อย มันออกยากอย่างวะ ขอละ ขอละ เร็ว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 เพชรจะหมดแล้ว เร็ว เพชรจะหมดแล้วแม่ง โอ้ ยังไม่มาเลย เงียบเลยตั้ง A บวก A บวก <laughs> เฮ้ย อย่างเงียบดิเพื่อน ขอแหละ ปิดเป็นเบาๆหน่อยไม่ได้เหรอวะ โอ้โห โอ้โห อะไรวะ เงียบเกิน เหลือเก้าร้อยแล้วตอนเนี้ย เก้าร้อยแล้วนะ โอ้โห ถามจริง เฮ้ย เป็นพันเลยนะ มันยังไม่ออกเลยสักชิ้นเลยเหรอวะ โอ้โห เต็มเลยคะแนนลัคกี้ คะแนนลัคกี้รอบสองนะครับ แม่งยังไม่ออกเลยดูดิ โอ้โห กูต้องหมดเท่าไหร่วะเนี่ย แต่จี้มันจี้มันก็ดีนะครับ จี้มันก็ดีอยู่อ่ะ มันไม่ดีผมก็ไม่หาหรอกนะครับผม อืม ผมก็ไม่อยากเอาเพชรมาทิ้ง เอาเพชรมาเสี่ยงนะครับ เพราะว่าเพชรเกมนี้เพชรคือพระเจ้านะครับ เออ ทำได้ทุกอย่างจริง เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ระมัดระวังนะครับ อืม จะหาอะไรก็เอาที่จำเป็นดีกว่านะครับผม โอ้โห มันไม่มาเลยอ่ะ เหลือหกร้อยเนี่ย หกร้อยแล้ว เร็ว หกร้อยแล้ว โอ้โห เต็มแล้วเนี่ย สุ่มจนจี้เต็ม โอเค มาแล้วครับผม สวย แลกได้แล้วนะฮะ แลกได้สักที หลุมดำตรงนี้ครับ แลกไป โอเค เท่ากับว่าขาด S ชิ้นเดียวนะครับ S ชิ้นเดียวก็ได้แล้วนะครับผม อ่ะ ก็ขาด A บวกสองนะครับ แล้วก็ A สามนะครับ อืม โอเค ไป ลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ห้าร้อยเพชรนี่จะปิดหรือเปล่า <laughs> นะ ห้าร้อยเพชรนี่ปิดหรือเปล่าไม่รู้ว่า โอ้โห ปึ๊บ โอ้ย ไม่มา ขอละ A บวกสองชิ้นแล้วก็ A นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไม่มา มายัง โห เงียบเลยอะถามจริง ทำไมมันเงียบอย่างเงี้ยวะ สุ่มยากเกิน เพชรไม่ได้หาง่ายเลยเว้ย จะกินอะไรนักหนาวะ โอ้ นี่ไงเข้าสามหมื่นกูแล้ว เข้าสามหมื่นแล้วเนี่ยทุกคน ดูดิ แม่งเอ้ย อุตส่าห์เก็บหอมรอมริบมา โอเค A มาหนึ่งนะครับ ก็ขาด A อีกสองนะ ปิดเว้น อือหือ อือหือ A บวกยังไม่โผล่มาเลยอะเต็มแล้วคะแนน lucky ลุ้นจากคะแนน lucky แล้วกันครับว่าได้หรือเปล่านะครับ จะได้ A ไหมได้ A บวกไหมลองดู อืม ยังไม่มีวี่แววตอนเนี้ย ยังไม่มีวี่แวว สรุปมันเป็นขนนกหรือขนตูดกันแน่วะเนี่ย แม่งเอ้ย ออกยากชิบหายเลย ฮะ มันเป็นขนนกหรือว่าขนตูดกันแน่หืม หืม มันเป็นชื่อจี้ใหม่ไปขนตูด ไอ้ห่า ออกยากเหลือเกิน แม่ง โอ้ย โอ้ยไม่มาเลย จีก็เต็มแล้ว เออ มาแล้วครับ A บวกนะครับผม ขาด A บวกชิ้นหนึ่งนะครับ ปิดเว้น โอเค A บวกครบแล้วนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะครับผม ขนตูดออกยากสุดนะครับ แม่ง ไม่ใช่ขนนกแล้วนะ ขาด ขาดขนนกอะสองชิ้นอะนะครับ เออ อ่ะ มาแล้วนะครับ ขาดชิ้นเดียว จบเลย ชิ้นเดียวจบเลยครับ ผมเปิดจากคะแนนลัคกี้ก่อน เผื่อแม่งมานะครับ โอ้โห A บวก ขนนกมา ขนนกมา ให้กูเรียกขนตูดใช่ไหมหืม หืม หืม มายัง มายัง ยังอีกเหรอ โอ้โห ขาดชิ้นเดียวนี่ได้ปิด แดกเพชรไปถึงไหนมาเลย โอ้โห แม่งไม่ออก โอ้ย มาเถอะ ขอร้อง มาเถอะ โอ้โห มึงมาทีสองอันเลยเหรอ ประชดกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ขนตูดแน่นอนนะ บนล่างชัด <laughs> ฮะ แน่นอนเลยบนล่างไอ้ห่า โอเคครับ เกินมาหนึ่งอันเพื่ออะไรไม่เข้าใจ เอาละครับผมเรียบร้อยนะ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ แลกไปเลยครับ นี่ได้มาแล้วหลุมดำนะฮะ อะไรอะถึงแรงมาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงหน้าต่างสามช่องนะครับ ดูดเข้ามา โอเค ออฟดีอยู่นะครับ ออฟดีอยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ แล้วก็มีขนตูดเนี่ยเกินมานะครับผมนะ ก็นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดกันนะ ตอนทุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะ เออ โอเคครับ เดี๋ยวตอนทุ่มหนึ่งเจออีกทีหนึ่งนะครับ กลางคืนนี้นะครับผมนะ อ่า เดี๋ยวผมมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเล่นๆครับนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูหน้าจาหน้าตาจี้กันหน่อยแล้วกันนะฮะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ่อ หลุมดำเหรอฮะ อืม โอเค เราจะเล่นกับตัวอะไรดีนะครับ <laughs> คิดไม่ออก ถ้าใครรู้ว่าเออเล่นกับตัวอะไรแบบเจ๋งๆนะครับ ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมนะ เออเดี๋ยวเอามาลองเล่นบ้างนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ TiGer immortal ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคน ไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม